สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวีนะคะสำหรับวันนี้นะคะแพมจะมาอธิบายการเรียนคอร์สทนายใหม่หัดว่าความกับแพมนะคะ หลายคนสงสัยว่าทนายใหม่หัดว่าความของแพมคืออะไรค่ะ แพมเล่าก่อนนะคะว่าการสอนคอร์สทนายใหม่หัดว่าความของแพมนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ที่แพมเริ่มสอนตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แพมเปิดคอร์สสอนทนายใหม่หัดว่าความ ซึ่งเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นคอร์สแรกที่แพมเชื่อเลยว่าแพมเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่เริ่มสอนคอร์สนี้นะคะทำไมแพมถึงสอนคอร์สนี้ล่ะคะ ก็เพราะว่าแพมนะคะเป็นทนายใหม่ที่ไม่มีพี่เลี้ยงสอนเลย และแพมรู้สึกว่าเฮ้ยการไม่มีพี่เลี้ยงเนี่ยมันโดดเดี่ยวจังเลยนะ ถ้ามีใครสักคนมาแนะนำเราก็คงจะดี และนั่นคือจุดเริ่มต้นทำให้แพมเปิดคอร์สสอนทนายใหม่หัดว่าความค่ะ จากการที่เราเริ่มเป็นทนายความนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ปีเองนะคะ เราเริ่มสอนคอร์สนี้เพื่ออะไรคะ เพื่อต้องการให้น้องๆที่เป็นทนายใหม่นะคะ มีความมั่นใจมากขึ้นในการเป็นทนายความนั่นเอง ทีนี้ค่ะ คอร์สใหม่ล่าสุดของปีนี้ค่ะ ปี หกห้า นะคะ คอร์สนี้นะคะก็คือคอร์สทนายใหม่นะคะ สอนคดีหมิ่นประมาทค่ะ หลายคนสงสัยแล้วล่ะว่าคดีหมิ่นประมาทนั้นทนายแพมจะสอนอะไรบ้างนะคะ แน่นอนถ้าคุณสมัครเรียนคอร์สนี้กับแพมนะคะ แพมจะสอนตั้งแต่การปูพื้นฐานเลยค่ะ ให้คุณเข้าใจความรู้ทั่วๆไปความรู้พื้นฐานก่อนนะ ถัดมานะคะ องค์ประกอบของความผิดฐานหมิ่นประมาทค่ะ มีอะไรบ้าง หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะทำงานเฉพาะด้าน หรือมีความรู้เฉพาะสิ่ง คุณต้องมีความรู้ให้ลึกลงไปในเรื่องนั้นค่ะ ถัดมานะคะก็คือความผิดนั้นค่ะ ถ้ามีการกระทำความผิดนั้นบนสื่อออนไลน์คุณจะฟ้องได้หรือไม่นะคะ ถัดมาคือวิธีการเก็บพยานหลักฐานต่างๆ ส่วนใหญ่ที่แพมเห็นมานะคะ ตลอดเลยที่แพมฟ้องคดีพวกนี้หรือเป็นทนายจำเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่แพมเจอคือวิธีการเก็บพยานหลักฐานยังไม่ถูกต้อง ยังไม่รัดกุมนะคะ เรามาเรียนรู้วิธีการเก็บพยานหลักฐานที่ดีกันค่ะ และเอาไปใช้ในชั้นศาลนะคะ ถัดมานะคะ เวลาที่คุณจะเขียนฟ้อง คุณต้องรู้ว่าคุณจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถูกไหมคะ หลักฐานที่คุณประกอบในการฟ้องคดีหมิ่นประมาทมีอะไรบ้าง นอกจากนี้ค่ะ เอ่อ กฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็สำคัญนะคะ คุณอาจจะอยากจะฟ้องพรบคอมพิวเตอร์ เอ๊ะ ฟ้องร่วมกันได้หรือเปล่า แล้วถ้าฟ้องได้นี่ต้องฟ้องมาตราอะไรคะ ทนายพราวรวี นะ แพมก็จะมาเฉลยในคอร์สนี้ด้วยนะคะ ว่าเราฟ้องข้อหาฐานความผิดอะไรได้อีกบ้าง นอกจากนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงการจัดคำฟ้องและเอกสารที่เกี่ยวข้อง คือหลายคนอาจจะยังไม่เคยทำงานจริง ไม่รู้ว่าการจัดเอกสารที่ใช้ประกอบในศาลต้องจัดเรียงอะไรบ้าง คอร์สนี้ก็จะมาเฉลย จริงๆ คอร์สนี้นะคะ เหมือนเป็นคอร์สย่อยของคอร์สอาญานั่นเอง หลายคนอาจจะยังมีทุนทรัพย์ไม่เพียงพอนะคะ ก็อาจจะยังไม่สามารถสมัครเรียนคอร์สอาญาได้ ก็มาสมัครเรียนคอร์สหมิ่นประมาทได้นะคะ ราคาย่อมเยาจ้า ถัดมาค่ะ เราจะต้องมารู้ขั้นตอนในศาลนะคะ ว่าคดีหมิ่นประมาท เราจะต้องเปิดเกมยังไง ทำยังไง และสุดท้ายแพมจะสอนวิธีการปิดจบเกมนั้นค่ะ ว่าเราต้องปิดจบเกมนั้นอย่างไรนะคะ และลูกเล่นอันแพรวๆของทนายโจทก์หรือทนายจำเลยมีอะไรบ้างที่คุณควรรู้ ถ้าคุณอยากมีความถนัดในคดีหมิ่นประมาท อย่ารอช้าค่ะ สมัครกับทนายพราวรวีเลยนะคะ ทักเข้ามาในเพจ Facebook ทนายพราวรวีตรงนี้ หรือยกหูโทรศัพท์โทรมาปรึกษาแพมก่อนก็ได้ค่ะนะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด แล้วมาเรียนด้วยกันนะคะ แล้วมาเป็นนักเรียนของแพมนะคะ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ และคุณจะได้แพมเป็นโค้ชไปตลอดชีวิตค่ะ ในวิชาชีพทนายความ สนใจอยากให้แพมเป็นโค้ชสมัครคอร์สนี้ได้นะจ๊ะ ทวนอีกรอบนะคะ ทักมาในเพจ Facebook ทนายพราวรวี หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด นะคะ สำหรับคนที่อยากมีความรู้ทางกฎหมายเพิ่มเติมนอกจากในเพจ Facebook แล้วนะคะ สามารถกดติดตามหรือกด Subscribe นะคะ ได้ทั้งในแฟนเพจ Facebook นะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะ สำหรับใน YouTube นะคะ กด Subscribe นะคะ ที่ช่องทนายพราวรวีเขียนเหมือนกันกับในเพจเลยค่ะ ช่องทนายพราวรวี และอย่าลืมกดเตือนด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครสนใจเรียนอย่ารอช้ารีบนะคะ แพมรับจำนวนจำกัดค่ะ เห็นคลิปนี้แล้วสามารถแชร์เป็นส่วนลดอีก สองร้อย บาทนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ